สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Forza Horizon 5 นะครับ แล้ววันนี้ท่านก็อยู่กับรถ Dodge Charger RT ปี 1969 นะครับ รถขวัญใจพี่ดอมเขาเลยนะครับ จากเรื่อง Fast and Furious นะครับ ก็วันนี้ก็เพิ่มแรงม้ามันจาก 1,000 แรงม้า ตอนนี้ก็เป็น 1,500 แรงม้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า 1,500 แรงม้านี้มันจะวิ่งได้ดีไหมนะครับ พร้อมกันแล้วก็ไปเอาละครับ แล้วเราก็มาถึงที่ลอง top speed แล้วนะครับว่า 1,500 แรงม้านี้มันจะไปได้ถึงไหนนะครับพร้อมกันแล้วก็ไปใน 3 2 1 เอ้ย รถใครวะเนี่ย เฟอร์รี่ซะด้วยไปละโอ้มีแต่คนอยากเจอครับ Dodge Charger คันนี้นี่ครับ รถคันนี้มี 4 เกียร์นะครับ ตอนนี้ก็วิ่งไปเกือบ 300 แล้วนะครับโอเค 320 แล้วครับ โอ้โดนเฟอร์รี่ตีคู่แบบชิวๆครับ เอ้ยชน โอ้โห เรียบร้อยเลย ตามครับ เมื่อกี้เท่าไหร่นะ320แล้วใช่ไหมโอเค 300น่าจะได้ประมาณนี้แล้วครับฮะโหจะ350แล้ว โอเค 350นะ360แล้วครับ โอ้รถ4เกียร์เท่านั้นนะฮะโอเคครับ ประมาณนี้ครับ356นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเอารถคันนี้ไปแข่งดูนะครับว่าจะได้เรื่องได้ราวอะไรหรือเปล่านะครับ โอ้ยับเลยเมื่อกี้ชน
400 meters.
โอเคไป
Turn sharp left.
เอาละครับ แล้วเราก็มาถึงแล้วครับ การแข่งแบบ street racing นะครับ แข่งบนถนนปกติครับ มันจะมีรถชาวบ้านด้วย 6 กิโลค่อนข้างไกลเลยทีเดียวครับ ก็เลือกเป็น Dodge Charger นะครับ street race นะครับ แข่งบนถนนครับ ได้อารมณ์เหมือนในหนังเลยนะฮะ พร้อมกันแล้วก็ไป โอ้ รถแรงๆนั่นเลย มีซุปเปอร์คาร์ด้วยนะ Lamborghini ใช่ไหม คันนี้ GTR คันนี้ต้องเบรกให้ดีเลยนะครับ เพราะว่ามันลื่นมากๆเลยนะครับ แล้วแรงม้าก็ขนาดนี้ด้วย เนี่ยหลุดไปแล้วครับ ไม่เป็นไรไปได้ อุ้ย แหกครับความพิเศษของถนน street ก็คือจะมีรถชาวบ้านมาด้วย มาขวางคอยขวางเราเป็นระยะระยะนะครับ เอาละโอเค เอาละโอเค วิ่งไปได้ครึ่งทางแล้วครับรถคันหน้าอะไรเอ่ย ทำไมมันแหลกจังอุ้ยเบรก โอ้รถ ถลายมากเลยครับ ใจเย็นนิดนึง โค้งแบบนี้ ต้องแทบหยุดอุ้ยสไลด์ไปแล้วครับ โอ้ย พี่ดอมเขาขี่ไปได้ไงเนี่ยขับยากขนาดนี้ เนี่ยบอทอ่อนให้หรือเปล่าเนี่ย น่าจะอ่อนให้ครับ ชนะ ค่อนข้างลำบากเลยทีเดียวครับ เสร็จไปหนึ่งสนามครับเดี๋ยวสนามต่อไปจะเป็นอะไรก็คอยดูกันนะครับ
Destination.
เอาละครับก็มาถึงสนามต่อไปแล้วนะครับก็
You have arrived at your destination.
เป็นสนามเดิร์ทนะครับ ทางดินนะฮะ ลองหลายๆสนามดูครับ ไปดอท ไม่รู้จะไหวแค่ไหนนะครับพร้อมกันแล้วก็ไป รถ muscle car เยอะเหมือนกันนะรอบนี้ พอดีว่ายางที่ใช้ก็ค่อนข้าง แรลลี่นิดหน่อยนะครับก็เลยเอามาลองดูนะครับ พอได้เนี่ย พอได้เหนื่อยเลยเนี่ย เอ๊ะวิ่งถนนปกตินี่จะลื่นนะ แปลกจริงๆ ก็เป็นทางผสมครับระหว่าง ถนนเรียบกับทางขรุขระนะครับก็ โอเค ดิฟไปครับ มันเลี้ยวไม่ทันครับก็ต้องดิฟเข้าไปครับ แข่งกัน3รอบนะครับเข้าสู่รอบที่2โอเค โอเค โค้งต่อไปเบรกครับ เบรกอีกครั้งโอ้โห ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย ไม่รู้เลยว่าเจ้ารถคันนี้มีความสามารถแบบนี้ด้วยครับก็ โอเคไป ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะครับถ้าวิ่งทางขรุขระทางดินอะไรพวกนี้ อาจจะเพราะด้วยยางด้วยแหละครับ แต่ถ้าเจอกับรถรุ่นใหม่ๆก็คงจะไม่ไหวเหมือนกันนะ รถที่รอบจัดๆนะ ดิฟเข้าเลยครับ ถือว่าโอเคเลยเนี่ยใช้คีย์บอร์ดเล่นครับ ค่อนข้างจะอยู่ในร่องในลายอยู่นะครับ ทิ้งห่างเพื่อนมากเลยเนี่ย ชิลเลยชิลเลยรอบนี้ ชิลเลยชิลเลยชนะแล้วครับ ชนะแล้ว โอเค นะครับก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่ารถคันนี้ก็เคยเล่นมาแล้วครับก็ลองหยิบขึ้นมาเล่นดูอีกครั้งหนึ่งครับว่า มันจะเป็นไงบ้างก็ผลก็ดีกว่าที่คิดนะครับ ถ้าอยากให้เล่นรถอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ